ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ska canel นะครับ วันนี้เรา เปิดคลิปในท่ามกลางธรรมชาติเนาะ มีเสียงดังนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามี ที่ก่อสร้างอยู่ข้างๆนะ วันนี้เรา จะพามาชมวิธีการทำ อาหารพื้นบ้านนะครับ คือต้มยำหัวปลีใส่กระดูกหมูเนาะ เป็นอาหารพื้นบ้านที่ทำง่ายๆนะครับ สามารถทำได้ในช่วงวิกฤตโควิดเนาะ ช่วงนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ ที่ทำการทำยังไงเนาะ เป็นการทำแบบพื้นบ้านพื้นบ้านเลยครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามให้กับช่อง Ska canel ของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสร้างสรรค์ผลงาน ดีๆ หรือคลิปดีๆ ในครั้งต่อไป ขอบคุณครับ เราจะพามาทำต้มยำหัวปลีนะครับ นี่คือวัตถุดิบของเราวันนี้นะฮะ1หัวปลีนะครับ2กระดูกหมูนะครับ3น้ำพริกยำนะครับ ที่สำเร็จรูปมาแล้วพร้อมผักพวก ใบมะกรูดผักชีลาวนะครับ นี่น้ำมะขามเปียกนะครับ น้ำเปล่านะครับ ส่วนเครื่องปรุงนะครับ เราจะพามาดูเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงมีน้ำปลาร้ามีปลาร้านะครับปลาร้าสับน้ำปลาร้านะฮะ น้ำตาล รสดีนะครับแล้วผงชูรสนะฮะตอนการทำนะครับล้างหัวปลีใส่น้ำนะฮะ
รอให้มันเดือดใส่กระดูก
นี่ครับ รอจนกว่าหัวปลีของเราจะเดือดก่อนนะครับ ระหว่างที่เรารอน้ำเดือด ผสมเครื่องปรุงรอนะครับ แกง เนื้อปลาร้า ปลาร้าสับนะครับ รสดีน้ำตาล ปรุงตามชอบนะครับ ผงชูรสนะครับ หรือผงนัว ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะ
ถ่ายใกล้ๆขาดิ
นะครับ ตอนนี้น้ำของเราเดือดแล้วนะฮะ เราก็มาใส่กระดูก นะครับ น้ำมันเดือดแล้วนะ เราก็ใส่กระดูกนะครับ เทไปเลยหมดนะครับ ไม่ต้องคนนะฮะ ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับรอจนกว่าจะเดือดอีกรอบหนึ่งนะครับ เราถึงจะปรุงกันอีกทีนะฮะ นี่ครับหลังจากที่น้ำ ที่ต้มกระดูกหมูเปื่อยแล้วเราก็ใส่น้ำพริกที่เราปรุงไว้นะฮะ ใส่ลงไปนะครับแล้วคราวนี้หลังจากนี้เราก็ ปิดฝารอเดือดอีกรอบ นะ
ปรุงน้ำมะขาม
ครับใส่ลงไปแล้วนะฮะ แล้วตั้งทิ้งไว้รอสักพักนะครับรอให้กระดูกเปื่อย นะครับหลังจาก แกงของเราเริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดนะฮะ เพื่อเพิ่มความหอมเนาะ นะครับ แล้วความหอมหลังจากนี้ก็ทิ้งไว้รอจนกระดูกเปื่อยอีกสักพักหนึ่งนะครับ เราถึงจะปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกเป็นอันดับสุดท้ายนะฮะ นี่ครับหลังจากที่น้ำเดือดกระดูกพอเปื่อยแล้วเราก็มาใส่น้ำมะขามเปียกนะครับเป็นอันดับสุดท้าย ปรุงรส และชิมรสตามใจชอบนะครับขาดอะไรเราก็ใส่เพิ่ม ตามที่เราชอบนะครับ
อันนี้ขาดเค็ม
แต่อันนี้ขาดเค็มไปนิดนึงนะ เราก็เลยใส่น้ำปลาร้าเพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไปมันจะได้กลิ่นหอมเนาะ หอมกว่าน้ำปลา นะครับ หลังจากนั้นเราก็ตั้งทิ้งไว้ จนกว่ากระดูกจะเปื่อยนะครับ แค่นี้เป็นการเสร็จนะครับ เราก็ได้แล้วคือต้มยำหัวปลีใส่กระดูกหมูนะครับ กับข้าวของวันนี้ ปิดท้ายด้วยใส่ผักชีลาวหลังจากที่ ต้มของเราเดือดแล้วนะฮะ
หอมไหม
เพิ่มความหอมแน่อยากให้ผู้ชมมาเห็นมาอยู่ใกล้ๆจังจะได้กลิ่นเสียดายกล้องไม่มีกลิ่นนะครับโอ้โหคนถ่ายยังน้ำลายหกเลย เสร็จแล้วนะครับพร้อมเสิร์ฟนะครับนี่ครับ แกงของเรานะฮะ นี่ครับแกงเราวันนี้เราทำข้าวเสริมนะครับ เป็นกุ้งทอดกับผัดถั่วงอกเนาะ กินตามบ้านๆนะครับวิถีชีวิตพื้นบ้านนะครับ กับข้าวบ้านๆนะฮะ ครับผมแค่นี้ ครับ หลังจากที่เรา พาไปชมวิธีการทำและวัตถุดิบของการทำอาหารพื้นบ้านคือต้มยำหัวปลีใส่กระดูกหมูกันแล้วนะฮะ ว่ามีอะไรวัตถุดิบอะไรบ้าง ทำยังไงบ้างนะครับ ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับ วัตถุดิบสามารถหาได้ง่ายๆนะครับ ทำอาหารง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆตาม ชีวิตชนบทนะครับ วันนี้เราก็ขอ ปิดคลิปไว้เท่า นี้ก่อนนะครับ
Don't judge me.
ถ้าเกิดใครชอบก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
Just wish he knew.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องของเรานะ ครับ
That's just like.
เพื่อให้เรามีกำลังใจสร้างสรรค์ผลงานดีๆนะครับในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ